สวัสดีนักฟังที่รักค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่องนิยายรักอักษรามณี ช่องนิยายเพื่อความเพลิดเพลินและความสุขของนักฟัง ตอนนี้ทางช่องได้เปิดรับสมัครสมาชิกรายเดือนแล้วนะคะ สำหรับแฟนนิยายที่สมัครสมาชิกรายเดือนเป็น วี ไอ พี จะได้รับสิทธิพิเศษในการรับฟังคลิปนิยายของอักษรามณี ซึ่งสมาชิกเท่านั้นที่จะได้รับฟังก่อนใครอย่างต่อเนื่องค่ะ และคลิปนิยายสำหรับสมาชิกจะเริ่มเผยแพร่ให้ฟังกันได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจค่ะ ทุกการสนับสนุนจะเป็นแรงผลักดันในการทำคลิปนิยายเพื่อความสุขของผู้ฟังทุกท่านค่ะ ตอนนี้มารับฟังนิยายกันได้เลยนะคะ หนี้หัวใจซาตาน ผมจะเดินไปส่งคุณที่ห้องนะ ชายหนุ่มเสนอตัว และนิตาก็ไม่อยากขัดศรัทธาเขา ลอสันเดินไปกับหญิงสาว โดยจอดรถหรูของเขาทิ้งไว้ใกล้ๆกันนั้น ระยะทางไปถึงตึก ซึ่งเป็นห้องชุด ที่นิตาพักนั้นอยู่ไม่ไกล และเขาก็เพียงมาส่งเธอที่ชั้นล็อบบี้เท่านั้น นิตา คุณได้เจอเพื่อนของผมบ้างหรือเปล่า คะ ว่าไงนะคะ นิตาหันมายังลอสัน เมื่อเขาตั้งคำถาม ก่อนที่เธอจะขึ้นลิฟต์ไปยังห้องพัก ชั่วครู่ ก็นึกได้ว่าลอสันกำลังหมายถึงใคร เธอพยักหน้าพร้อมด้วยรอยยิ้มขื่น เจอค่ะ วันนี้เขาไปลองรองเท้าที่ร้านด้วย เหรอครับ ลอสันทำสีหน้าประหลาดใจออกมา อืม ปกติเขาไม่ค่อยออกไปช้อปปิ้งนะ คุณพูดเหมือนคริสตัลผู้จัดการร้านเลยนะคะ นี่เป็นสิ่งที่ใครๆก็รู้ครับ คลิฟค่อนข้างจะรักษาความเป็นส่วนตัวของเขามาก ผมก็แค่แปลกใจที่เขาไปซื้อของด้วยตัวเอง เพราะปกติแองเจิลเลขาของเขาจะจัดการให้ทุกอย่าง ดูท่าทางคุณจะสนิทกับเขามากเลยนะคะลอ คุณคงรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับท่านประธาน คลิฟไม่เหมือนคนอื่นครับ นิต้า ผมแค่อยากบอกคุณว่าใครๆต่างก็มีพื้นที่ส่วนตัวที่ต้องเก็บรักษาไว้ก็เท่านั้น แต่สำหรับคลิฟมันมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้น ผมแค่อยากให้คุณเข้าใจว่า เขามีบางแง่มุมที่อาจแตกต่างไปมาก เอ่ม มากกว่าคุณแล้วก็ผม วันนี้ฉันได้พบคุณไดอันราด้วยนะคะ คริสตันบอกฉันว่าเธอเป็นน้องสาวของคุณนะคะ เธอคงไปหาคลิฟเป็นปกตินะครับ เป็นปกติอย่างนั้นเหรอ ยิ่งฟังก็ยิ่งปวดใจ หญิงสาวไม่อยากจะคิดเลยว่าคลิฟกับผู้หญิงแสนสวยคนนั้นคบกันมานานเท่าไหร่แล้ว น้องสาวของผมเกิดคลิกกับคลิฟตอนเขากลับมาจากอิรักนะหลังจากนั้นไม่นานคลิฟก็เข้ารับตำแหน่งใหญ่ในเวสเนอร์กรุ๊ป เขาพูดพลางยักไหล่เบาๆ ทุกคนคิดว่าสองคนนั้นจะลงเอยกันตั้งแต่ปีที่แล้ว ไดแอนราทุ่มเททุกอย่างให้เพื่อนของผม พวกเขาคงรักกันมากสินะคะ สิ่งที่ผมทำได้คือเตือนไดแอนรา เสียงของเขาหม่นลง จริงๆแล้วผมไม่ได้อยากให้น้องสาวคนเดียวของผมทุ่มเทใจไปมากขนาดนั้น ไม่ใช่เพราะคลิฟเป็นประธานบริหารบริษัทที่มีมูลค่าสูงอย่างเวสเนอร์ แต่เพราะไดแอนราเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเธอจะจริงจังอย่างมาก ผมแค่กลัวว่าเธออาจจะผิดหวังนะแต่ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเขาสองคนก็ดูเหมาะสมกันมากเลยล่ะค่ะ นิต้า สิ่งที่เราเห็นอาจไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะ ผมบอกคุณได้เพียงว่าคลิฟไม่เหมือนใคร ในตาสีอำพันของลอสันสะท้อนอะไรบางอย่างที่ลึกเร้น และมันทำให้นิตาอยากค้นเข้าไปให้ลึกกว่าที่เธอเห็นแค่ผิวเผิน ทุกคำพูดของลอสันทำให้เธอคิดว่าเขาต้องรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเพื่อนสนิท ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยรู้ หากทว่าหญิงสาวก็ทำอะไรไม่ได้ มากไปกว่าการเงียบ และไม่แสดงความคิดเห็นใดต่อเรื่องระหว่างน้องสาวของเขาและประธานบริษัทเวสเนอร์กรุ๊ป บานประตูห้องชุดถูกเปิดออกก่อนที่นิตาจะก้าวเข้าไปข้างใน หญิงสาวทำท่าจะเอื้อมมือไปเปิดสวิตช์ไฟ หากก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นว่าในห้องนั้นสว่างจ้า ร่างเล็กบอบบางเดินเข้าไปอยู่ที่ห้องรับแขก หญิงสาวชะงักงันเพราะสิ่งที่เธอเห็นและทำให้เข้าใจว่าทำไมไฟในห้องชุดเปิดอยู่ ก่อนที่เธอจะเข้ามา คือร่างสูงใหญ่ของใครคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ที่เก้าอี้รับแขก คลิฟ นิตาอุทานออกมาเสียงเบาหวิว เธอออกจะตกใจเมื่อเห็นเขาถือวิสาสะเข้ามาในห้อง แม้คลิฟจะมีกุญแจอีกดอก แต่เขาก็ไม่ควรเข้ามาในเวลานี้ เขาอยู่ในชุดลำลอง และเหมือนไม่สนใจว่าใครเข้ามา เขาทำเหมือนไม่ใส่ใจ ขณะที่นิตามองดูท่าทีของเขาอยู่ไม่ไกลจากที่เขานั่ง คลิฟไม่ได้นั่งเฉยๆ และไม่ได้หันมามองเธอ เขากำลังมุ่งความสนใจไปที่บางอย่างในมือ เมื่อนิตาเดินเข้าไปใกล้ๆ เธอจึงเห็นสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ ในมือข้างหนึ่งของเขากำลังจับพู่กัน และค่อยๆจุ่มสีในถาดเล็กๆบนโต๊ะ ก่อนระบายมันลงบนบางสิ่งบางอย่าง ที่เธอเห็นว่าเป็นหน้ากาก นิตาเพ่งมองสิ่งที่อยู่ในมือของเขาเนิ่นนาน เขากำลังเพ้นสีลงบนหน้ากากขนาดเท่าหน้าคนจริง มันไม่ใช่หน้ากากแบบสวยงาม ดูแล้วออกจะน่ากลัวด้วยซ้ำ เพราะเป็นใบหน้าที่มีบาดแผล และแสดงออกซึ่งความเจ็บปวด ท่าทางเขาจริงจัง และตั้งใจกับการระบายสี ลงบนหน้ากากอันนั้น หญิงสาวยืนมอง กระทั่งเขาวางสิ่งที่อยู่ในมือลงบนโต๊ะ และประสานมือทั้งสองไว้ข้างหน้า เธอคิดว่าเขาไม่ได้ยี่หระต่อสิ่งรอบข้าง แต่แล้วเสียงถอนหายใจหนักก็ดังขึ้น ก่อนที่เขาจะหยิบมันขึ้นมาระบายอีกครั้ง และกล่าวด้วยน้ำเสียงอันเยือกเย็น โดยไม่ยอมหันมามองหน้าหญิงสาว รู้ไหมว่าผมชอบวาดหน้ากาก หน้ากากมีไว้เพื่อปกปิดสิ่งที่เราไม่อยากให้ใครเห็น ปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงของเรา มันทำให้เราปลอดภัย และผ่อนคลายจากความกดดัน ที่มันบีบคั้นตัวเรา ขณะพูดเขาก็ไล่พู่กันไปบนหน้ากากอันนั้นด้วยความตั้งใจ ถึงแม้มันจะดูน่ากลัวสำหรับหญิงสาว หากเธอก็รู้สึกได้ว่าเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดที่กำลังกระทำ สีสันฉูดฉาด ถูกระบายลงบนพื้นผิวของหน้ากาก และดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ใส่ใจสิ่งที่อยู่รอบข้างแม้แต่น้อย ในห้วงเวลานั้น หญิงสาวกลับละสายตามายังเสี้ยวหน้าคล้ำเข้มของบุรุษ ซึ่งครั้งหนึ่งได้ชื่อว่าเป็นสามีของเธอ เธอเห็นความนุ่มนวลอาบอยู่บนใบหน้าและดวงตาของเขา คล้ายกับความเยือกเย็นของคลิฟ คลายลงด้วยศิลปะที่แม้มันจะไม่สวยงาม หากแต่หญิงสาวกลับสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่สะท้อนออกมาจากหน้ากากอันนั้น นิตาถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะกล่าวว่า บางคนอาจต้องการปกปิดความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานด้วยการใช้หน้ากาก เราอาจทำให้คนอื่นมองเห็นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเราได้ แต่ฉันจะไม่มีวันใช้มันเพื่อลวงหลอกตัวเอง คลีฟวางหน้ากากลงบนโต๊ะและประสานมือไว้บนคางของเขา ถ้าอย่างนั้นแล้วคุณคิดว่าเวลาที่คนเราเจ็บปวดมากที่สุดเราจะจัดการกับความเจ็บปวดของตัวเองได้ยังไง นิตานิ่งงันกับคำถามของเขา สายตาคู่นั้นเหลือบไปมองหน้ากากที่วางอยู่ตรงหน้าเขา หญิงสาวไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดหมายถึงอะไร แต่สำหรับตัวเธอเองมีคำตอบชัดเจนอยู่แล้ว เธอถอนหายใจเบาๆก่อนตอบ ถ้าเป็นฉัน ฉันจะปล่อยมันไป ปล่อยให้ตัวเองเจ็บปวด จนวันหนึ่งที่เราจะรู้สึกชาชินกับมัน แล้วถ้าหากเราไม่ชินกับความเจ็บปวดนั่นล่ะ แล้วถ้าหากเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญกับมันอยู่ตลอดเวลา คุณจะทนอยู่กับมันได้ไหม นิตามองเสี้ยวหน้าของบุรุษ ซึ่งครั้งหนึ่ง เขาเคยบอกว่ารักเธอสุดหัวใจ ท่ามกลางความเงียบ จนหญิงสาวรู้สึกอึดอัด ก่อนเธอจะตอบกลับไป ด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ฉันจะให้ ความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงตัวฉัน อยู่กับมัน ถึงแม้มันจะทรมานมากแค่ไหนก็ตาม ร่างสูงยืดลำตัวขึ้น หลังจากได้ฟังคำตอบนั้น ก่อนจะหันใบหน้าคล้ำคมมาทางหญิงสาว แต่ท่าทางของคุณไม่ได้เจ็บปวดหรือทรมานจากอะไรเลย นีน่า ผมเห็นคุณมีความสุขด้วยซ้ำไป เขาหรี่นัยน์ตาสีน้ำเงินซัฟไฟร์ลง หน้าตาเขาเหมือนเอาเรื่อง มีบางอย่างวิ่งขึ้นมาจุกที่อกของหญิงสาว มันเกิดขึ้นทุกครั้งที่อยู่ต่อหน้าเขา จะมีครั้งใดบ้างที่เธอจะสบายใจ เวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับผู้ชายที่เคยเป็นสามีของตัวเอง จำเป็นด้วยเหรอคะที่ฉันต้องบอกคุณว่าฉันเจ็บปวดหรือทรมาน และจำเป็นด้วยเหรอคะที่ฉันต้องแสดงตัวเองว่าไม่มีความสุขอยู่ตลอดเวลา ขอโทษนะคะคลิฟ ตอนนี้ฉันต้องการพักผ่อน ถ้าคิดว่าจะรีบนอนแล้วทำไมถึงเพิ่งกลับเอาป่านนี้ ในน้ำเสียงนั้นบ่งบอกความไม่พอใจ มันไม่ใช่แค่เสียงห้าวๆของเขาเท่านั้น ที่ทำให้นิตารู้ว่าคลิฟกำลังฉุนเฉียว แต่ใบหน้าคล้ำเข้มที่ทะมึงทึงนั้น ยังแสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจนอีกด้วย ว่าเขากำลังไม่สบอารมณ์ ฉันจะไปไหนมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณนี่คะ ผมถามว่าทำไมถึงเพิ่งกลับ ทำไมตอบผมไม่ตรงคำถามนะคลิฟ นิตาตระหนกตื่นเมื่อเขาก้าวพรวดเข้ามาจับไหล่บางของเธอเอาไว้ ในตาคู่งามเบิกกว้าง อารมณ์ของเขาเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และคลิฟกำลังแสดงความโมโหร้ายกับเธอเป็นหนที่สอง คลิฟ ฉันเจ็บ ปล่อยนะ ไหนคุณพูดเองว่าไม่อยากเห็นหน้าฉัน อยากให้ฉันอยู่ห่างจากคุณ ฉันทำตามที่คุณบอกฉันแล้ว ยังมีอะไรที่คุณไม่พอใจอีก ไม่พอใจอย่างนั้นเหรอ ใช่ เขาไม่พอใจอย่างมาก ที่เห็นนิตายืนคุยกับลอสันอย่างสนิทสนม ที่หน้าร้านชุดเจ้าสาว ทั้งที่เขาอยากจะละทิ้งซึ่งความห่วงใย อยากอยู่ให้ไกลจากผู้หญิงคนนี้ แต่เขาก็ขับรถตามเธอมาตั้งแต่นิตาเลิกงานเมื่อตอนหัวค่ำนั่นแล้ว ออกไปจากห้องนี้ได้ยินไหมคะคลิฟ ฉันบอกให้คุณออกไป กล้าไล่ผมเหรอนี่นะผมเป็นเจ้าของห้องนี้และมีสิทธิ์ที่จะเข้าออกได้ทุกเวลานะ อย่างนั้นเหรอคะคลิฟ นิตาออกแรงผลัก แต่เขาตัวโตมากทำให้เธอเป็นฝ่ายเสียหลักเซไปข้างหลังจนเกือบล้ม มือหนาที่กำลังจะเอื้อมไปดึงเธอกลับมาต้องหยุดชะงัก เมื่อหญิงสาวทรงตัวยืนอย่างมั่นคง ก่อนจะตะโกนใส่หน้าชายหนุ่มด้วยความเดือดดาล ได้ ถ้าคุณไม่ออกไปจากห้องนี้ฉันจะไปเอง คุณจะไปไหนนี่นะ ร่างสูงตามไปกระชากตัวหญิงสาวกลับมาสู่อ้อมอกของเขาอีกครั้ง แขนแกร่งกอดกระวัดเอวบางและรัดนิตาไว้แน่นเหมือนที่เขาทำกับเธอในร้านรองเท้าบุรุษ ร่างเล็กพยายามดันหน้าอกของเขาด้วยฝ่ามือทั้งสอง แต่เธอก็ปกป้องตัวเองจากร่างกายแข็งแกร่งและอารมณ์รุนแรงที่กำลังสาดใส่เหมือนคลื่นใหญ่ที่ถาโถมไม่ได้เลย คลิฟปล่อยฉัน คุณไปไหนไม่ได้นีน่าคุณไม่มีที่ไป ฉันนอนข้างถนนก็ได้เพราะนี่ไม่ใช่ห้องของฉัน ฉันจะคืนห้องนี้คุณค่ะคลิฟ ถ้าคุณทำแบบนั้นผมจะไล่คุณออกจากงานทันที หญิงสาวชะงักงันใบหน้าของคลิฟตอนนี้เหมือนหน้ากากที่เขาลงสีเมื่อครู่ไม่มีผิด มันน่าหวาดหวั่นและเต็มไปด้วยความรุ่มร้อนที่เธอสัมผัสได้และรู้สึกว่ามันกำลังรุนแรงขึ้นทุกขณะ ร่างกายของเธอที่เบียดชิดกับตัวเขาไม่ได้รับรู้ถึงความอบอุ่นเลยแม้แต่น้อย คลิฟเหมือนเพลิงร้อนที่กำลังจะผลาญเผาตัวเธอ เขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของหญิงสาวที่ตอนนี้ ดวงหน้างามอยู่เกือบชิดติดกับใบหน้าของเขา แต่แล้วเพียงครู่ริมฝีปากอิ่มสวยกลับยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเหยียด ถ้ามันเป็นความประสงค์ของท่านประธาน ลูกจ้างตัวเล็กๆอย่างฉันจะขัดท่านได้ยังไงกันล่ะคะ นี่นะนี่คุณท้าทายผมอย่างนั้นเหรอ ฉันกำลังขอร้องต่างหากล่ะคะ ท่านประธาน ถ้าหากท่านจะปล่อยฉันให้เป็นอิสระ คำพูดอันเยือกเย็นและเสียดแทงนั้นทำให้คลิฟคลายวงแขนที่กอดรัดหญิงสาวไว้นั่น นิตาผละห่างจากเขา ออกห่างจากไออุ่นที่เธอปรารถนาจะได้สัมผัสมันมา ตลอดระยะเวลาสองปี ผละห่างจากลมหายใจของผู้ชายที่เธอรักอย่างที่สุด ทั้งที่ในส่วนลึกเธออยากอยู่ในอ้อมแขนนั้น โดยไม่ปรารถนาจะให้เขาปล่อยเธอเป็นอิสระแม้แต่น้อย ชายหนุ่มขบกรามเข้าหากันแน่น ในตาของเขาเต็มไปด้วยความขุ่นข้น ราวกับฝุ่นทรายในแอ่งน้ำ ทว่าเพียงครู่ ริมฝีปากหยักหนาก็เหยียดออกบ้าง ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วคุณจะไปอยู่ที่ไหน ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องการคือเงิน ค่าตั๋วเครื่องบินกลับเมืองไทย และผมก็แน่ใจว่าจะไม่มีที่ไหนรับคุณเข้าทำงาน ถ้าไม่ใช่ที่เวสเนอร์ มีงานเยอะแยะที่ฉันจะทำ นิตาเชิดคางขึ้น ใบหน้าหวานแสดงออกซึ่งความอวดดีอย่างที่คลิฟไม่เคยเห็นหญิงสาวในลักษณะแบบนี้มาก่อน ฉันอาจจะไปของานในร้านอาหารเล็กๆที่ไหนสักแห่ง แลกกับค่าจ้างไม่กี่เหรียญก็ได้ แต่ถ้าคุณก้าวออกไปจากห้องนี้เมื่อไหร่คุณต้องเดือดร้อนแน่นี่นะ เสียงดุดันของชายหนุ่มทำให้ร่างแน่งน้อยที่หันหลังให้กับเขาชะงักกึก นิตาหันขวับกลับมาอีกครั้ง มือของหญิงสาวเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง คุณหมายความว่ายังไง ก็หมายความอย่างที่พูด ถ้าคุณกล้าที่จะออกไปจากห้องของผมเมื่อไหร่ คุณจะกลายเป็นคนเร่ร่อนผิดกฎหมายในนิวยอร์กทันที แต่ตอนนี้ฉันมีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ฉันจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ฉันอยากไป อยู่ที่ไหนก็ได้ที่ฉันอยากอยู่ คลิฟเลิกคิ้วและเหยียดยิ้มอย่างดุดัน ถึงตอนนั้นคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรสักอย่าง ไม่มีเอกสารยืนยันตัวตน กลายเป็นบุคคลที่เดินทางข้ามประเทศแบบผิดกฎหมาย นี่คุณขู่ฉันเหรอคะคลิฟ ผมไม่ได้ขู่ แต่ผมเอาจริง ถ้าคุณทำแบบนั้น คุณทำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะลอสันเป็นคนจัดการทุกอย่างให้ฉันไม่ใช่คุณ ผมทำได้ทุกอย่างที่อยากทำ ถึงเวลานั้นเพื่อนของผมก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าคุณไม่มีอะไรติดตัวสักอย่าง จะมีวิธีไหน ที่รัฐบาลจะรับคนผิดกฎหมายเข้าทำงานให้ตัวเองต้องเดือดร้อน นิตากำหมัดทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัวแน่น ช่องท้องของเธอขมวดเกร็งด้วยความเจ็บปวด ปากอิ่มเม้มเข้าหากันจนเป็นสีเข้ม คลิฟกำลังคุกคามอิสรภาพของเธอ แต่นิตาจะไม่ยอมให้เขากีดกั้นชีวิตของเธออีกต่อไป มีสิคะ มีงานที่ฉันไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใคร ไม่ต้องพึ่งพาเอกสารอะไรสักอย่าง ถ้าฉันจะต้องกลายเป็นคนเร่ร่อนในเมืองนี้จริงๆ ชายหนุ่มหรี่นัยน์ตามองหญิงสาว งานอะไร ก็เป็นโสเภณีไงล่ะคะ เอาตัวไปแลกเงิน บางทีครั้งเดียวฉันอาจมีเงินมากพอที่จะใช้เดินทางกลับบ้านเลยก็ได้ ถึงแม้ว่าฉันจะต้องกลายเป็นคนเร่ร่อนอย่างที่คุณว่านะ นีน่า คลิฟลั่นเสียงออกมาด้วยความเดือดดาล สันกรามบนใบหน้าครามเข้ม ถูกขบเข้าหากันแน่น ในขณะที่นิตาเหยียดยิ้มและเชิดหน้าขึ้น หญิงสาวตั้งหน้าท้าทายเขาต่อไปอย่างไม่กลัวเกรง ทำไมล่ะคะคลิฟ ก็อีแค่การเอาตัวไปแลกกับเงินมันไม่เห็นจะยาก การเป็นโสเภณีเนี่ย ที่นี่ไม่มีใครรู้จักฉัน และก็ไม่ต้องเสียเวลาทำงานเก็บเงินนานๆด้วย ฉันอาจจะได้กลับบ้านเร็วขึ้น แค่ฉันมีเงิน อยากเป็นโสเภณีมากนักหรือยังไงนี่นะ คลิฟพูดเสียงลอดไรฟันและย่างเท้าเข้าไปหาหญิงสาว เธอก้าวถอยหลังด้วยความหวาดหวั่นเมื่อเห็นว่าเขากำลังจะเอาจริง คลิฟ คุณจะทำอะไร น้ำเสียงของนิตาเริ่มสั่น มือของเธอเย็นเยียบ และยิ่งรู้สึกหนาวเยือก เมื่อเห็นแววตาข้นคลักของเขา คลิฟ โอ๊ย ไม่ทันที่เธอจะได้อ้าปากถาม ก็ถูกกระชากกลับเข้าไปปะทะอกกว้าง แต่คราวนี้เขารัดตัวเธอไว้แน่น ยิ่งกว่าถูกบีบรัดด้วยคีมเหล็ก คลิฟโน้มใบหน้าลงมาหา และกระซิบบนใบหน้าตื่นตระหนกด้วยน้ำเสียงเคียดเข้ม ถ้าอยากเป็นโสเภณีไม่จำเป็นต้องออกไปจากห้องนี้หรอกนี่นะ คลิฟ คุณหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าคุณไม่ต้องไปเป็นโสเภณีของใคร เพราะผมนี่แหละที่จะเป็นคนใช้บริการคุณเอง ในตาของหญิงสาวเบิกกว้าง ร่างเล็กบอบบางถูกคนตัวโตลากเข้าไปในห้อง แขนเรียวที่ถูกฉุดกระชากถูกบีบจนเจ็บ นิตาร้องลั่นแต่ดูเหมือนเขาจะไม่ใส่ใจ คนเลือดร้อนตั้งหน้าทำให้เธอเจ็บปวดด้วยการเหวี่ยงร่างนั้นลงบนเตียง ก่อนที่เขาขึ้นทาบทับอยู่เหนือร่างอรชรจนแทบไม่มีทางดิ้นหนีคลิฟไม่ไม่อย่า จะร้องทำไมนี่นะคุณบอกเองไม่ใช่เหรอว่าคุณอยากเป็นโสเภณี ถ้าอยากจะเป็นผู้หญิงพวกนั้น ไม่ต้องวิ่งแร่ออกไปหาผู้ชายข้างนอกก็ได้ ผมนี่แหละที่จะช่วยสนองความต้องการให้คุณเอง คลิฟคุณหยาบคายกับฉันเหลือเกินทำไมคุณต้องทำแบบนี้ทำไม คุณท้าทายผมก่อนนี่นะเมื่อกี้คุณยังอวดดีกับผมอยู่เลยหรือตอนนี้เกิดจะกลัวขึ้นมา ถ้าคิดว่าจะไปทำอาชีพอย่างว่าคุณรู้แล้วเหรอว่าเขาต้องทำยังไงกันบ้างนะ พอเขาพูดจบนิตาก็ตวัดฝ่ามือลงบนใบหน้าครามเข้มที่โน้มต่ำลงมาหา วินาทีนั้นเองที่เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกกำลังจะแตกสลายด้วยดวงไฟที่ปะทุในดวงตาของเขา คลิฟขบกรามเสียงดังและจับข้อมือทั้งสองของเธอกดไว้บนที่นอน หญิงสาวได้ยินเสียงเขาหายใจแรง มันทำให้เธอแทบลืมเสียงหายใจของตัวเอง เขาไม่ต่างจากเทพบุตรที่กำลังจะกลายร่างเป็นซาตานร้ายนั่นเลยทีเดียว ในตาสีน้ำเงินแซฟไฟร์เหมือนมีไฟผลาญอยู่ข้างในนั้น เขาทำเหมือนไม่เคยกอดเธอ หรือรักเธอด้วยความทนุถนอม เขาลืมไปหมดสิ้นแล้ว ว่าเคยเป็นสามีของเธอ ทุกการกระทำของเขา บั่นทอนกำลังใจของหญิงสาวด้วยความดิบเถื่อนและหยาบร้ายอย่างที่สุด คลิฟถ้าคุณเกลียดฉันก็อย่าทำกับฉันแบบนี้ นิตาตะเบงเสียงพร้อมกับน้ำตาไหลพรากออกมา หัวใจของหญิงสาวเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอไม่ได้ตั้งใจยั่วยุให้เขาโกรธ แต่ลืมไปว่าการท้าทายนั้นเสมือนยิ่งสุมเชื้อไฟให้มันลุกโชนในหัวใจของเขา เสียงสันกรามที่ขบเข้าหากันแน่นของชายหนุ่ม เสียดทะลุเข้าไปในโสตประสาทของนิตา ความเดือดดาลของเขาเหมือนกระสุนเจาะทะลุเข้าไปถึงก้นบึ้งของหญิงสาว คลิฟไม่ นิตาเบี่ยงหน้าหลบเมื่อเขาฝังจมูกลงบนขมับ ข้อมือของเธอถูกกดไว้จนแน่น และดูเหมือนมือหนายิ่งเพิ่มแรงบีบมากขึ้นหลายเท่า เมื่อหญิงสาวแสดงออกซึ่งการต่อต้านด้วยการพยายามหลีกหลบริมฝีปากของเขา คลิฟเหมือนคนบ้าคลั่งเขาทำเหมือนโกรธแค้นเธอมาแต่ปางไหน คลิฟไม่ไม่ หญิงสาวเบี่ยงหน้าหลบให้พ้นจากริมฝีปาก ที่กำลังจับจ้วงลงมาบนใบหน้าของเธออย่างหยาบร้าย เธอกลัวว่าจูบของเขาจะทำให้เธอเจ็บปวด แต่แล้วเรียวปากอิ่มก็หลบไม่พ้นรอยปากหยักหนา ที่กดลงมาแล้วฝังบนกลีบปากแนบแน่น นิตาเม้มปากของเธอไว้ ไม่ยอมให้ ปากของเขา ประกบปิดปากของเธอและแทรกลิ้นเข้าไปได้ ในขณะที่คลิฟก็ไม่ยอมแพ้เขากดปากของเขากับปากของเธอแน่น ร่างสูงใหญ่ ทาบทับลงบนร่างของเธอเต็มตัว มันทำให้หญิงสาว ที่อยู่ข้างล่างเริ่มอึดอัด เธอกำลังหายใจลำบาก จนในที่สุด ปากของเธอก็เพเยอออก เพราะไม่อาจต้านความบีบคั้นอย่างรุนแรงนั่นได้ นิตาส่งเสียงอยู่ในลำคอ น้ำตาของเธอยังไหลลงมาเป็นทาง เมื่อคลิฟบีบบังคับให้ปากของเธออ้าออก เพื่อรับ การจับจ้วงของเขา ความปวดร้าวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง หากทว่ากลับมีความรู้สึกบางอย่าง แทรกขึ้นมาพร้อมกันด้วย เขาทำเหมือนเธอเป็นโสเภณีจริงๆ ริมฝีปากที่บดขยี้ ทำให้ ริมฝีปากเล็กนั้นรุ่มร้อนไม่ต่างจากอารมณ์ของเขาที่กำลังถูกเผาไหม้ หญิงสาวช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เพราะตอนนี้ทุกส่วนของร่างกายถูกเขากดทับเอาไว้เกือบหมด ตัวของเธอ